กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนภาพตัดมาขณะนี้หนังเริ่มเล่าว่านางเอกของเราเธอต้องเตรียมตัวทั้งแผนการปล้นและแผนการคลอดลูกฝาแฝดของเธอกับเหล่าเพื่อนๆไปพร้อมๆกันรวมไปถึงพระเอกที่กำลังตื่นเต้นกับการได้เป็นพ่อคนเขาเล่าเรื่องราวต่างๆให้แก่รุ่นน้องที่ร้านเช่าหนังฟังด้วยความปลาบปลื้มใจขณะนั้นที่โรงอาหารของโรงเรียนนางเอกเริ่มฝึกการลักเล็กขโมยน้อยกับเพื่อนๆของเธอเพื่อเก็บเงินไปซื้อปืนเถื่อนโดยการขโมยเงินจากป้าที่รับแลกคูปองอาหารเธอใช้แผนการหลอกล่อจนทำให้พวกเธอฉกเงินในกล่องเซฟได้สำเร็จแต่มันก็ยังไม่เพียงพอกับค่าอุปกรณ์ของพวกเธออยู่ดีจนสุดท้ายพวกเธอจึงได้รับข้อเสนอที่จะเป็นเพื่อนกับสาวผอมแทนเพื่อที่จะได้ปืนมาฟรีๆแต่ปืนฟรีที่ได้มานั้นสภาพมันก็ไม่ต่างกับเศษเหล็กเลยพวกเธอต้องเอามาประกอบและพันเทปติดกันใหม่เพื่อเอามาใช้แก้ขัดไปก่อนระหว่างนั้นหนังจะเล่าให้เห็นว่าเหล่านางเอกและเพื่อนๆของเธอกำลังเตรียมแผนการปล้นธนาคารในครั้งนี้อยู่รวมไปถึงการช่วยฝึกให้สาวผอมเต้นเชียร์ให้คล่องก่อนช่วงกีฬาฤดูหนาวอีกด้วยเมื่อถึงช่วงกีฬาฤดูหนาวสาวผอมก็ได้เป็นเชียร์และได้ยืนอยู่บนยอดพีระมิดสมดังใจทำให้พ่อของเธอรู้สึกปลาบปลื้มเอามากๆที่กลุ่มของนางเอกยอมช่วยให้ลูกของเขากลับมามีความมั่นใจอีกครั้งภาพตัดมาที่บ้านของนางเอกขณะที่สาวๆกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องวันหยุดคริสต์มาสและตื่นเต้นกับหน้ากากที่แม่ของสาวเวียงส่งมาให้อยู่นั้นสาวฉลาดก็พูดขึ้นมาว่าเธอขอถอนตัวเนื่องจากเธอได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัยในฝันแล้วทำให้เธอไม่ต้องนำตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องผิดกฎหมายเช่นนี้อีกต่อไปทำให้เพื่อนๆต่างมองว่าเธอเห็นแก่ตัวที่จู่ๆเธอก็ทิ้งเพื่อนไปเฉยเลยระหว่างนั้นภาพจะตัดให้เห็นช่วงวันหยุดคริสต์มาสของเพื่อนๆในแก๊งแต่ละคนว่าพวกเขาได้ใช้ชีวิตช่วงวันหยุดนี้อย่างไรบ้างขณะที่พระเอกและนางเอกกำลังยื่นของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กันอยู่นั้นพระเอกก็ได้ยื่นแหวนหมั้นให้แก่เธอมันเป็นเพียงโครงแหวนที่ไม่มีจี้เพชรประดับเขาบอกกับเธอไปว่าคริสต์มาสในปีถัดไปมันจะมีเพชรติดอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นเขาก็สวมมันเข้ากับนิ้วของเธอทำเอานางเอกรู้สึกปลาบปลื้มใจมากๆที่พระเอกพยายามทำเพื่อเธอเมื่อพระเอกแกะซองของขวัญของนางเอกดูเขาก็ได้พบว่ามันเป็น washer เปลี่ยนสีรถคันโปรดของเขาซึ่งเขาก็บอกกับนางเอกไปว่าเขาได้ขายรถเพื่อไปซื้อแหวนให้แก่เธอแล้วนางเอกปลอบเขาด้วยคำพูดที่ว่างั้นเราค่อยเอาไปใช้กับรถคันใหม่ในอนาคตของเราแทนละกันพระเอกเมื่อได้ยินดังนั้นเขาก็สวมกอดนางเอกด้วยความปลื้มใจแต่เบื้องหลังนั้นนางเอกของเราคิดหนักขึ้นไปอีกเพราะตอนนี้เธอไม่มีรถใช้แล้วหลังจากที่ส่งพระเอกออกบ้านไปทำงานนางเอกก็รีบโทรหาเพื่อนสาวเวียงของเธอทันทีเธอบอกว่าพระเอกขายรถไปแล้วเพื่อซื้อแหวนให้แก่เธอทำให้พวกเราไม่มีรถเพื่อใช้ในการปล้นธนาคารภาพตัดมาอีกวันพวกเธอได้แก้ปัญหาโดยการไปหารถมือสองสภาพเยินมาได้หนึ่งคันมันเป็นรถให้บริการกำจัดแมลงที่เบรกดูเหมือนจะเสียอีกด้วยหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้ไปเตรียมตัวตรงลานจอดรถที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อทำภารกิจปล้นธนาคารกันต่อระหว่างที่สวมชุดสาวท้องและใส่หน้ากากหญิงสาวผมสีเหลืองให้ดูออกมาเหมือนกันทุกคนพวกเธอกลับต้องตกใจอีกครั้งเมื่อมีชายสวมหน้ากากโผล่มา มันคือสาวฉลาดเธอกลับมาร่วมแจมกับเหล่าแก๊งของเธออีกครั้งหลังกลับไปคิดอยู่ตลอดช่วงวันหยุดคริสต์มาสเธอไม่อยากทิ้งเพื่อนๆของเธอเพียงเพราะเธอได้รับโอกาสหลังจากนั้นภารกิจปล้นธนาคารก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทั้งหมดเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วพวกเธอก็ต่างพากันดึงปืนที่ซ่อนอยู่ในกล่องออกมาขู่ให้ผู้คนหมอบลงกับพื้นด้วยความมือใหม่ทำให้มีอาการเก้ๆกังๆกันอยู่บ้างจนสุดท้ายก็ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้และดูเหมือนว่าหนึ่งในฝูงชนนั้นก็มีสาวผมสั้นต้นเรื่องอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยเธอเฝ้ามองทุกอย่างขณะที่หมอบตัวลงด้วยความหวาดกลัวขณะนั้นกลุ่มเพื่อนของนางเอกก็ได้ใช้ท่าเชียร์ลีดเดอร์ที่คุ้นเคยต่อตัวกันขึ้นไปฉีดสเปรย์กลบหน้าจอของกล้องวงจรปิดเมื่อสาวผมสั้นเห็นดังนั้นเธอก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาทันทีว่าภายใต้หน้ากากนั้นอาจเป็นพวกของนางเอกก็เป็นได้ขณะที่กำลังกวาดเงินเข้าถุงอยู่นั้นก็มีชายขี้เมาเดินเข้ามาท้าทายพวกเธอดูเหมือนว่าเขาจะรู้ทันกลุ่มของนางเอกว่าเธอใช้ปืนปลอมเพื่อมาข่มขู่พวกเขาและหลังจากนั้นเขาก็ได้หยิบมีดขึ้นมาหวังจะเข้ามาต่อสู้กับฝั่งของนางเอกระหว่างนั้นเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็พยายามพูดข่มขู่พร้อมพยายามลั่นไกปืนที่ไม่มีกระสุนยิงไปทางเขาและจู่ๆกระสุนปืนก็ลั่นออกมาจากกระบอกปืนทันทีมันได้เฉียดหัวชายคนนั้นไปทำให้เขาเข่าอ่อนลงและรีบหมอบลงด้วยความหวาดกลัวเมื่อสาวๆเห็นดังนั้นพวกเธอก็รู้สึกตกใจกันอยู่เล็กน้อยขณะนั้นสาวผอมจึงอธิบายเพื่อนของเธอฟังว่าบางครั้งมันอาจจะมีกระสุนที่ตกค้างจากซากปืนเก่าหลงเหลืออยู่แต่ก็ไม่ทันที่จะสังเกตอะไรพวกเธอก็ต้องรีบหลบหนีออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตให้ไวที่สุดภาพตัดมาที่ห้องใต้ดินบ้านของสาวเวียงขณะที่พวกนางเอกกำลังนั่งดูข่าวและนับเงินที่ปล้นมาได้อยู่นั้นสาวเวียงก็มาแจ้งข่าวว่าตำรวจเบนเข็มไปทางโจรมืออาชีพและกล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถตรวจพบหลักฐานใดๆเนื่องจากสีสเปรย์ที่พวกเราได้ฉีดพ่นไปทำให้เราน่าจะรอดตัวจากการปล้นในครั้งนี้หลังจากนั้นพวกเพื่อนๆก็พากันเซอร์ไพรส์นางเอกด้วยเตียงนอนทารกฝาแฝดที่เพื่อนๆซื้อให้แก่เธอนางเอกของเราได้กล่าวขอบคุณก่อนที่สาวๆจะพากันโปรยเงินเล่นอย่างสนุกสนานในห้องใต้ดินในตอนนี้นางจะแสดงให้เราเห็นว่าสาวพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตได้ให้คำให้การกับนักข่าวว่าแก๊งที่เข้ามาปล้นอาจเป็นคนเอเชียทำให้เข็มเบี่ยงไกลไปเรื่อยๆและมีหนำซ้ำตอนนี้ character และหน้ากากสาวผมเหลืองก็ออกมาเป็นกระแสให้ผู้คนต่างฮือฮาพากันแต่งตัวเลียนแบบพวกเธออีกด้วยภาพที่ตัดมาที่ต้นเรื่องขณะที่สาวผมสั้นกำลังให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่นั้นดูเหมือนว่าเธอจะมั่นใจเอามากๆว่าพวกของนางเอกคือกลุ่มคนร้ายเพราะเธอจำบุคลิกของแต่ละคนได้หลังจากคำให้การของสาวผมสั้นจบลงข่าวก็เริ่มเบนเข็มมาที่ฝั่งของนางเอกอีกครั้งทำให้กลุ่มของนางเอกเริ่มเป็นกังวลใจพวกเธอโทรปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องนี้นางเอกจึงบอกกับเพื่อนๆของเธอไปว่า ช่วงนี้ให้ระวังตัวและอย่าทำตัวกังวลเกินกว่าเหตุ หลังจากนั้นภาพก็จะได้ตัดมาที่โรงเรียน เด็กทั่วโรงเรียนต่างก็แตกตื่น เมื่อเห็นกลุ่มของนางเอกเดินมาทำให้พวกเธอต่างประหลาดใจว่าคนในโรงเรียนเป็นอะไรกันไปหมด จนมาถึงโรงอาหาร กลุ่มของสาวผมสั้นก็ได้เดินเข้ามาบอกกับนางเอกไปว่า เธอมีเอกสารจากสมาคมเชียร์ลีดระดับมัธยมปลายแห่งชาติ เรื่องกฎข้อห้ามการใช้ท่าต้องห้ามขณะร่วมเชียร์ ซึ่งพวกเธอน่าจะเอาไปพิจารณากันก่อนที่จะคิดไปปล้นธนาคารอื่นต่อนะ และหลังจากนั้นสาวผมสั้นก็ได้เดินจากไปพร้อมโยนเอกสารให้แก่พวกเธอทำเอากลุ่มของนางเอกร้อนรนอีกครั้ง เพราะดูเหมือนว่าสาวผมสั้นจะรู้เรื่องราวของพวกเธอเข้าอย่างจัง หลังจากนั้นหน่วยสวาทก็บุกเข้าจับกุมกลุ่มของนางเอกกลางโรงอาหารทำให้พวกเธอตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีปล้นธนาคารในครั้งนี้ทันที ฉากได้ตัดมาต้นเรื่องอีกครั้ง ขณะที่ถ่ายภาพชี้ตัวผู้ต้องสงสัย เหล่าพวกเพื่อนๆและนางเอกก็ได้ถูกกักตัวในโรงพักระหว่างรอดำเนินคดี นางเอกของเราได้ขอเจ้าหน้าที่ใช้โทรศัพท์ และเธอก็ได้ใช้ไม้ตายของเธอโทรไปเกลี้ยกล่อมให้สาวผมสั้นพลิกคำสอบสวนพยานให้แก่พวกเธอ ภาพตัดมาที่สาวผมสั้นกำลังให้การกับเจ้าหน้าที่ ตอนนี้คำให้การของเธอเริ่มกลับคำแล้ว เธอบอกว่าขณะที่เธอกำลังเจอกับเหตุการณ์ปล้นอยู่นั้น พวกของนางเอกกำลังซ้อมเชียร์เพื่อรอเธอไปเบิกเงินที่ธนาคารอยู่ และเธอจำวันผิดไปทำให้เธอสับสนในการให้ข้อมูล จนสุดท้ายนางเอกและเพื่อนๆก็รอดตัวออกมาได้ ซึ่งเหตุผลที่สาวผมสั้นยอมกลับคำให้การนั้น เนื่องจากนางเอกของเราเธอได้ยื่นข้อเสนอ สละตำแหน่งกัปตันทีมเชียร์ลีดเดอร์ให้แก่สาวผมสั้นทำเอาเพื่อนๆรู้สึกไม่พอใจกันยกใหญ่ ภาพตัดจบด้วยเสียงบรรยายของสาวผมสั้น ตอนนี้เธอได้เป็นกัปตันทีมเชียร์ลีดเดอร์แทนนางเอกที่กำลังเตรียมตัวคลอดลูกแล้ว และดูเหมือนว่าเธอจะทำหน้าที่กัปตันได้อย่างดีทีเดียวทำให้เพื่อนๆของนางเอกต่างยอมรับในตัวของเธอขึ้นมาทันที และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้